ไปส่งไปส่งไปส่ง
เอาแม่ก็นั่งให้พาแลกค่อยนี่เดี๋ยวแม่
เอิ้นเอิ้นเสี่ยวบักเขาเจ้าไปส่งพ่อมันพี่น้อง พ่อเมื่อกี้
มา ไปหาพ่อแบงค์ลูกมาเร็วๆหาพ่อแบงค์
มันไม่ยอมเข้าบ้านนอนไม่ยอมเข้าห้องนอนน้ำมูเพราะมันติดเซิง เซิงภาษาอีสานแปลว่าซี่นะครับ
แม่
<laughs> ไปหาพ่อมึง
มามาเร็วๆขาตัวเองบดี
ไปตามยายขึ้นไป เอิ้นเอิ้นเอิ้น
ไป
ไปหาพ่อมึงผุนไปนอนน้ำพ่อมึง
นี่มันขี่เกียมมันขี่มา
เราจะให้ข้าวเจ้าไปนอนกับพ่อคืนนี้นะครับเพราะว่าบักแบงค์ไม่ยอมให้ทำหมันนะฮะทำให้น้องอยากมีอาการเซิงหรือภาษาอีสานเรียกว่าติดซี่นะครับพี่พี่ พุ่นนะตึมๆอยู่ในห้องมันพุ่น พุ่นนะตึมๆอยู่พุ่น ตอนนี้ยายกำลังเดินมาส่งนะครับเราจะให้ข้าวเจ้าไปเซิงพ่อมันนะครับพุ่นนะแม่ตึมๆอยู่
มันล็อกประตู มา มึงอย่ามาเด้อขึ้นมาแล้วมันยังเรื่องบ้าน เรียกเรียกก่อน
เอาลูกมึงไปมาสิ บ่เปิดป่ะแม่มันบ่ได้ยินเลยนี่ แม่แม่มันมีเสียงเพลงข้างใน คุณน่ะเสียงเพลงพี่น้อง มันมาแล้วมันมาแล้ว
เปิดตัว มึงมาเอาลูกมึงไปเลย ให้บอกว่าอยากเห็นมัน
เป็นหยังแม่
มันที่มาเทิงเมีย มาเลย
มึงเบิ่งดูนี่นะมึงบ่เหลือตนมันตี
มันเกี่ยวผ้าอยู่
เบิ่งมันนะอู้แม่ พอมึงยังบ่เอาเลย
รออยู่นี่นะรออยู่นี่นะ เออ
แกพายหยังมึงเบิ่งดูเปิดออกมาแง่มันเบิ่งจักหน่อยดู
เงียบเอาเงียบเอาเอามันเข้าไปหน่อยนึง ไปละบ้าเฮา เอาเครื่องใหม่ละเด้อไปละเด้อ ไป
ไป
เอาผ้าห่มมาติดขนไม้เดียว
ไป
เข้าไปมันหยาดหรือเปล่า มันหยาดหรือเปล่าวะ
ไปไปไป
มันยากตัว
เดี๋ยวพ่อไปอยู่ข้างล่างลูก
เอาลงมาลงมา ลงมางั้นน่ะลงมารอพ่อเร็ว
เอา พอยังปิดประตูใส่หนาเนาะโอ้
ลงมารอพ่อ
วาสนาบักปึกมึง
มาลงมามา
พอมึง พอมึงยังบ่เอาเลย
มาลงมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
พอมึงยังบ่สนใจเลยบักกเจ้า โอ้ยังคอตกเลยพี่ดอกบักลูกพ่อบ่ฮัก บักลูกพ่อบ่ฮัก
ไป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 
แต่ดีแล้วล่ะมึงยังมีพอ
มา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  มึงยังบ่มีพอก็บ้านตัว นั่นล่ะ
โอ้ยโทรศัพท์แม่จะแม่นอันบ่เพื่อเพกอันไทยๆไปกับบ่โฟกัสแม่พี่น้อง อันเบิ่งนู่นนี่น่ะ
อย่าว่าเอาขึ้นเด้อมึงอ่ะ
กล้องแม่โอ้ยจะแม่นบ่บ่เป๊ะ พี่น้องเอ้ยอันผู้ใดสิอุ้ยผู้ใดสิอุดหนุนอันนี้ไม่บ่ฮึผู้น่ะบ่โฟกัสเสยผู้น่ะ
มันเข้มเหรอไปไปไป
ไป
ไปเข้าไป
โอ้ยบ่ได้เบิ่งดีดอกมื้อนี่
มันก็บ่อยากเขา
มึงก็บ่อยากเข้ามันติดเซิงหรือเซิงภาษาอีสานที่แปลว่าซี่นะครับสอเสือสระอีไม่โทซี่นี่แหละพี่พี่ โอ้ยกล้องแหม่พี่น้องอันเดี๋ยวเด้อพยายามอยู่พยายามอยู่ มันปรับระยะโฟกัสบ่ได้อือหือมันมาสัตว์พายพี่ แม่มันหยัง
เจ้า
โอ้เหลือตนบักก็เจ้า มึงจำไปเด้อมึงติดสี่
เจ้าบ่นอนแล้วมื้อนี้เห็นบ่ แต่ว่ามันเที่ยวออกดูเนาะ
เออบักเขาเจ้าแม่ตุ๊กตามันดูเส
กระต่ายอยู่ข้างนอกไปเอามา
ตุ๊กตาข้างนอกเส
ผู้ใดอยู่บางเครื่องอบผ้าผู้ใด
เดี๋ยวพี่น้องเอาตุ๊กตาบักเจ้าก่อน เมียบักเจ้า ข้าเจ้าเมียมาให้แล้วนี่นะครับพี่ๆประโยชน์ของหมอนอีสานนะครับสามารถสั่งไปให้หมาซี่ได้ที่ไลน์แอดอีสานนะครับเดาจึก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 
ใช่ใช่เขาบอกใช่เขาบอก
ฮะ
ใช่เขาบอก
ใครสิมาบอก
ใช่คนดัง
เลขสี่ไงไม่มีใครรู้จักเลขสี่เหรอ โอ้ยายจงนี่คิดมากใครจะมาบล็อกนี่แหละประโยชน์ของหมอนสั่งได้ที่ ไลน์แอดอีสานนะครับมีน้อยนะครับแต่อยากโปรโมทเฉยๆนี่แหละมีอยู่อันเดียวมั้งนะเหลืออยู่นะ เออแม่ก็บอกเขาไม่มันจะโดน เมียเบิ้งนู่นนี่นะ